แม่ตึงไหม
บ่ตึงว่ะ
มันไม่ตึงแล้ว แน่ใจ
แน่ใจ
แน่ใจ อ่ะ ทีนี้ ฟังนะ เท้าแม่ แม่นั่งขัดสมาธินี้แม่บอกว่าไม่ ไม่ ไม่เจ็บใช่ไหม
อืม
อ่ะ ทีนี้แอนอยากให้แม่ลองทำอย่างนี้ดูซิแม่จะเจ็บไหมอ่ะ เออ ไม่เจ็บนะ
บ่เจ็บ
อ่ะ ลองนับหนึ่งถึงสิบ หลับตา
เจ็บ
เจ็บ มันตึงใช่ไหม
มันตึง
ใช่ มัน มันตึงมากไหม
ตึงมาก
ตึงมาก อ่า ลองคลายคลายทีนี้ แม่แม่อย่าเพิ่งคลายเร็วดิ แม่ช้าช้าหนึ่ง ช้าช้าค่อยๆออก ยืดออก อ่ะ ที่แม่คลายอย่างนี้ แม่เจ็บไหม
บ่
อ่ะ แต่เวลานั่งแบบนี้ ทำไมแม่นั่งอยู่บนเก้าอี้แม่ไม่เจ็บอ่ะ
เจ็บอยู่
เจ็บอยู่ อ้าว เจ็บอยู่ ทำไมไม่บอกน้องป่า ว่าแม่เจ็บตรงนี้นะ แต่แม่บอกเมื่อเช้านี้แอนบอกว่าแม่เจ็บตรงที่แอนนวดให้ให้เมื่อเช้าเนี่ย ตรงก้นกบตรงเนี้ย แต่วันนี้แม่บอกว่ามันเจ็บตรงเนี้ย หมายความว่าไง
มันแล่นไปแล่นมา
มันวิ่งไปวิ่งมาอะไร มันวิ่งไปวิ่งมา
อันกลมๆ
อันกลมๆ <laughs> ไม่ใช่ว่ากลมๆ อันที่ว่านี้ก็คือที่แอนจับได้คือเส้นเอ็นแม่มันขอดอยู่ตรงเนี้ย เป็นการที่ว่ามันขอดและแม่เจ็บ อ่ะ ทีนี้ ฟังนะ อ่ะ ลองเหมือนเดิม แม่ลองยืดตัวมานี่นี่ถึงนี่ แม่ทำได้ไหม มือมาเรื่อยๆ แค่เนี้ย เป็นการฝึกโยคะ อ่ะ แค่นี้นี่ ถึงนี้นี่ ถึงนี้ ไม่ต้องถึงนี่ อ่ะ ตึงไหม
ตึง
ตึงแล้วเจ็บตรงที่เดิมไหม
เจ็บ
เจ็บอยู่
อืม
โอ้โห เจ็บมาก อ่ะ แล้วเวลานอนนี่แม่ตึง ตึง ตึง ตึงตรงนี้ไหมนี่ ตึงตรงนี่นี่หน้าแข้งแม่นี่ ถ้าว่าน้องปลาพาเดินนี่ ตรงหน้าแข้งนี้แม่เจ็บไหม
บ่
ไม่เจ็บ ตรงข้อเข่าแม่เจ็บไหม
บ่เจ็บ
ไม่ ไม่เจ็บ อ่ะ ทำไมเวลาแม่จับบันไดขึ้น แอนสังเกตแม่เนี่ย ตรงนี้แม่จะสั่นมากเลย ใช่ไหม
อืม
เราหัดเดินไหม สี่ขาเหมือนเดิม จะทำได้ไหม ที่เมื่อกี้นี้ที่ฝึกเดินนี่ เมื่อกี้ฝึกเดินนั่นน่ะ ทำได้ไหม ยืน อันดับแรกคือเวลาที่แม่ลง แอนให้แม่ยืนก่อน ตั้งสติว่าแม่เอาขาไหนออกก่อน ไม่ใช่ว่าจะไปอย่างเดียว เพราะความคิดของแม่คือแม่เร็วในการที่ว่าแม่อยากไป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  แต่แม่ไม่ดูร่างกายของแม่